บทนี้จะเป็นเรื่องของการกล่าวคำขอโทษนะครับ การกล่าวคำขอโทษเราเรียกว่า making apologies making apologies นะครับ การกล่าวคำขอโทษ แล้วก็ประโยคนี้ครับจะใช้บ่อยกันที่สุดนะครับก็คือ I am sorry about that. I am sorry about that นะครับก็คือ ฉันขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยนะครับ I am sorry about that นะครับ ประโยคต่อมาที่ใช้บ่อยนะครับก็คือ my apologies my apologies นะครับก็คือฉันขอโทษนะครับ my apologies นะครับ ฝึกพูดบ่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วจะเก่งแน่นอนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม Conver พูดมัน พัน ประโยคครับ หมวดชีวิตประจำวันครับ ขอบคุณครับ